สำหรับคมบันเทิงเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคุณพีท ทองเจือครับเรียกว่าคุณพีท ทองเจือนั้นนะฮะยกครอบครัวเปิดใจหลังเจอมรสุมดราม่ามันเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของเราฟาดกลับชาวเน็ตแซะไม่เลิกครับซึ่งเจ้าตัวนั้นนะฮะก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกกับดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับครอบครัวของพีท ทองเจือครับโดยล่าสุดนั้นได้ควงภรรยาเจงวิไลลักษณ์และก็ลูกทั้ง 3 คนมิย่าเซย่าและโรเตอร์เปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆหลังจากผ่านมรสุมดราม่ามาได้ย้อนกลับไปครับผมจากกรณีข่าวของน้องอาชิมัสยาวานิชกับน้องมิย่าเลิกรากันโดยมีข่าวลือว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันอีกทั้งยังทำให้เอลลี่อชิรยานั้นถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องว่ามีส่วนทำให้เลิกกันอีกด้วยล่าสุดเนี่ยนะฮะทางครอบครัวของพีท ทองเจือออกมาเปิดใจหลังเจอมรสุมดราม่าที่เกิดขึ้นครับว่าทางครอบครัวไม่ซีเรียสมันเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็อยู่กันแบบเดิมเวลามันจะบอกทุกอย่างว่าอะไรเป็นอะไรมันมีเรื่องธุรกิจบางอย่างแฝงเข้ามาพยายามจะเอาประเด็นเข้ามาเราไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากพูดถึงเพราะว่าเป็นการช่วยเหลืออีกฝ่ายโดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราก็อยู่เฉยๆเหมือนเดิมด้านเจงวิไลลักษณ์นั้นนะครับก็บอกครับว่าส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถ้าอันไหนที่เป็นปัญหาของเราก็แก้ให้ถูกต้องครอบครัวเรามีวิธีฮิวใจเพราะฉะนั้นไม่ว่ามรสุมอะไรจะผ่านเข้ามาจะผ่านไปได้ทุกๆคนพร้อม support กันขณะที่มิย่าก็เปิดใจกันว่าปกติเรื่องดราม่ามันก็อยู่ในโซเชียล ตนก็มีชีวิตในแบบชีวิตจริงของตนที่ไม่ต้องไปโยงกับโซเชียลตลอดอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเพื่อนเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยเจอเพื่อนใหม่หมกมุ่นอยู่กับการเจอเพื่อนใหม่คนใหม่ๆมากเอาสังคมทางนี้มากกว่าตอนนี้กิจกรรมเยอะมากเวลานอนยังแทบไม่มีเลยและก็พีท ทองเจือนั้นนะครับก็ยังฝากถึงชาวเน็ตด้วยครับว่าทางบ้านเรามีกิจกรรมอะไรทำตลอดไม่ได้อยู่เฉยๆและก็ฟุ้งซ่านเรา move on ไปข้างหน้าเสมอสำหรับชาวเน็ตที่นั่งพิมพ์อะไรแบบเดิมๆก็อยู่แบบเดิมไปถือว่าช่วยไม่ได้ให้เป็นปัญหาของเขาไปเรียกว่าเคลียร์ครบจบในม้วนเดียวจริงๆครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ